ทำไม CEO YouTube นะไม่ให้ลูกของเขาเนี่ยเล่นโซเชียลแบบตามใจ คุณรู้ไหมครับ เรื่องนี้มันดูย้อนแย้งมากเลยนะฮะ นิวโมฮันนะฮะเป็น CEO ของ YouTube นะแพลตฟอร์มวิดีโอที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เกือบทั้งโลกเนี่ยใช้ แต่เขากลับจำกัดเวลาลูกในการใช้โซเชียลมีเดียอย่างเข้มเลยนะฮะ วันธรรมดาคุมเข้ม วันหยุดเนี่ยผ่อนปรนนิดหน่อย เพราะเขารู้ดีว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเด็ก ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะฮะโจนาธานไฮต์ศาสตราจารย์จาก New York University ผู้เขียนหนังสือ The Anxious Generation นะหรือว่าแปลเป็นไทยว่าเด็กยุคใหม่ในโลกแห่งความกังวล เขาแนะนำชัดเจนเลยว่าเด็กไม่ควรมีสมาร์ทโฟนก่อนอายุ สิบสี่ และไม่ควรใช้โซเชียลก่อนอายุ สิบหก เพราะสมาร์ทโฟนไม่ใช่แค่โทรศัพท์ แต่มันคือโลกทั้งใบที่พุ่งเข้าใส่สมองเด็ก มหาเศรษฐีอย่างบิลเกตก็เช่นกัน ไม่ให้ลูกมีมือถือก่อนอายุ สิบสี่ และห้ามใช้มือถือบนโต๊ะอาหาร ส่วนมาร์คคิวบันนะมหาเศรษฐีชาวอเมริกันเนี่ยถึงขั้นติดระบบควบคุม ดูว่าลูกอยู่แอปไหนและปิดการใช้งานทันที บทเรียนสำคัญคืออะไร คนที่รู้ระบบดีที่สุดกลับเป็นคนที่ระวังมากที่สุด คำถามก็คือถ้าเขายังไม่กล้าปล่อยลูก แล้วเราล่ะจะมั่นใจได้ยังไงนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะช่วยพิมพ์หนึ่งและแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยครับ